ในภาพนะที่เห็นตอนนี้พระอธิการจักรีปัญญาธโรเจ้าอาวาสวัดห้วยจันทร์ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีถวายปัจจัย สองพัน บาท เพื่อสภาพคล่องในการจัดงานปิดทองรอยพระพุทธบาทวัดราชบรรทมนะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดราชบรรทมนะคะพระมหาพงศธรกัมมสุโธ พาท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยจันทร์นะคะชมนะชมความงดงามนะของหินนะคะก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะที่รายล้อมด้วยภาพแกะสลักนูนต่ำ เป็นพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะแล้วก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าแกะสลักตั้งแต่สมัยใดนะคะตามที่โยมเพนได้ยินนะจากพระมหาพงศธรท่านเจ้าอาวาสวัดราชบรรทมนะคะ ได้เล่าเรื่องราวนะคะให้ท่านเจ้าอาวาสวัด ห้วยจันทร์ได้รับทราบนะและรับชมนะคะ จะมีหินนะคะจะมีภาพแกะสลักหินนะคะลายล้อมนะรอบรอบ ก้อนหินก้อนนี้นะขึ้นอยู่กับว่าใครจะนับได้นะคะกี่องค์นะคะอันนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ โยมเพนไม่ทราบว่า ท่านเจ้าอาวาสวัดราชบรรทมจะพาชมสถานที่นะก็ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาทำให้บางช่วงบางตอนของคลิปก็จะสั่นๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยจันทร์นะพระอธิการจักรีปัญญาธโรสนใจมากนะคะสนใจมากแล้วก็ ถามตอบนะถามตอบกับ ท่านเจ้าอาวาสนะวัดราชบรรทมนะอย่างต่อเนื่องนะเกี่ยวกับความงดงามความแปลกตาของหินก้อนนี้นะซึ่งด้านบนของหินก้อนนี้ก็จะมีรอยพระบาทเบื้องขวานะเป็นร่องรอย ธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้อีกแล้วนะว่าเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยใดนะอันนี้เป็นคำกล่าวของท่านเจ้าอาวาสวัดราชบรรทมนะคะ ก่อนที่จะ พาท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยจันทร์นะขึ้นมณฑปนะคะก็ชื่อชมนะชม รอบหินก้อนนี้เลยทีเดียวนะคะหลังจากนั้นก็ขึ้น ขึ้นมาชมในมณฑปภายในนะซึ่งจะเห็นรอยพระพุทธบาทเบื้องขวานะคะ รอยพระพุทธบาทเบื้องขวา อยู่ที่ ยอดนะของหินก้อนด้านล่างที่เราเห็นนะคะไม่ได้เป็นลักษณะของหินแผ่นที่มาวางค่ะอันนี้เป็นยอดของหินก้อนอที่ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็มีการสนทนาธรรมกันนะคะแล้วก็ ท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยจันทร์นะกราบสักการะก่อนที่จะ เดินทางนะเยี่ยมชมในจุดต่อไปนั่นคือจุดที่ มี พระนอนนะหรือว่าปางสีหไสยาสน์นะราชบรรทมสถิตอันนี้เป็นพระนามเต็มๆนะคะมีความยาวเก้าเมตรนะคะแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสวัดราชบรรทมก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าเกิดขึ้นมายังไงนะคะแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงนะคะสำหรับปีนี้นะก็จะ ออกสื่อเต็มรูปแบบนะสำหรับ ความงดงามของ พระพุทธสีหไสยาสน์ราชบรรทมสถิตความยาวเก้าเมตรพระองค์นี้นะคะ หลังจากนั้นก็มีการถ่ายภาพนิ่งนะไว้เป็นที่ระลึกนะคะ มีความงดงามมากค่ะที่เห็นก็จะเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์นะตัวเล็กๆนะเพราะว่ามุมกล้องนะคะทำได้เท่านี้จริงๆนะคะเพราะว่า พระนอนนะมีความยาวมากนะคะสาธุสาธุค่ะ